ก็สวัสดีด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในเกม Minecraft ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ต่อจากภาค ตอนที่แล้วนั่นเองก็ตอนที่แล้วผมได้ทำเครื่องไอ้ นี่ไปนะครับโอเคไป part นี้ผมก็จะ ไป อยากจะไปตะลุยแบบดูรอบๆนะครับ ว่ามันมีอะไรมั่ง โอเคงั้นผมจะไปทางขวานี้ก็แล้วกันนะ อยากไปดูว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ ก็ ทางไหนมีอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยโหดูดิ อู้ไข่ไก่เต็ม เดี๋ยวก็ได้ค่าครับอันนี้อะไรเนี่ย ลูกไก่ลูกแกะยังไม่ตัวเลยครับยังไม่โตยังไม่โต ผมขอไปตะลุยหน่อยเร็ว เตรียมวัตถุดิบมาแค่นี้นะนี่วัตถุดิบ โอเคเราไปกันดีกว่าก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัพคลิปนะครับ ก็ ปัญหาทาง ด้านตัด ที่โปรแกรมตัดต่อนิดหน่อยนะครับ ก็ได้นั่นแหละแต่ผมอัพแบบ 1080 60 fps ไงแต่โปรแกรมมีปัญหาครับก็เลยอัพได้แค่ 1080 ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ตั้งใจจะเอา 1080 60 fps ทั้งซีซั่นนี้แหละ แต่มันโปรแกรมมันมีปัญหาคือ render แล้วมันมีปัญหานะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ 1080 ธรรมดาก็แล้วกันนะครับ เฮ้ยตรงนี้มีฟักทอง โอ้มีต้นไม้เพียบเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอลงไปเอาฟักทองก่อนนะครับ นี่ผมยังไม่ได้มาเลยเนี่ยผมเพิ่งกดอัดสดๆร้อนๆเลย ลงไปจะโดนน้ำมาเนี่ย โดนอยู่แล้วแหละระดับนี้แล้วโอเค ก็บ้านเราอยู่ทิศนู้นครับ โอเคฝั่งนู้น บ้านเราอยู่ ฝั่งนั้นจำไว้ให้ดีเพราะเราจะตะลุยมาเรื่อยๆนะครับเราก็แค่หันหลังกลับเท่านั้นเอง หันหลังกลับ ขอให้มี pumpkin ก็พอ pumpkin นะครับเรามี pumpkin แล้วเราก็ขาดแต่เมลอน <coughs> เมลอนนั่นเอง ก็คือแตงโม โอ้ทำไมขึ้นไม่ได้นะ ขุดเลย ขุดเป็นขั้นบันไดเลย แล้ว เมลอนเอ้ยแล้ว pumpkin อีกอันอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ผมจำได้ผมมองลงมาแต่ตรงนั้นมันมีสองอันนี่ เอ้าไปไหนอะ pumpkin อีกอันนะ บอกเจอแค่อันเดียวอะ นั่นไงอยู่นี่
ก็เองตีไก่
ปกติ pumpkin มันจะอยู่ด้วยกันเป็นหมู่ๆนะครับ
เองตีไก่นะไก่ก็
วันนี้ก็ทานแร่ยังไม่ขุดนะครับ ยังไม่จำเป็น โอเค ผมขึ้นก่อนก็แล้วกัน ขนแกะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ หรือว่าจะทำเป็นสัญลักษณ์สูงๆไว้ เดี๋ยวผมรอขุดถึงข้างบนก่อนดีกว่าแล้วค่อยทำสัญลักษณ์ไว้ จะได้ไม่ลืมนี่ก็เอาอุปกรณ์มาแค่นี้ครับกะจะ แบบ แค่นี้เฉยไง นี่ก็ไก่สุกได้มาเยอะแล้วนะครับ เยอะได้เยอะ นู่นเดี๋ยวหาก่อน
ใส่
นี่มีแต่ต้นไม้เลยอะ
ดูเราใส่ดูนะ
ต้นไม้ต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ ตรงนู้นมีอะไรไหมนะ มีแต่ต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้อะ นู่นต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ ทางนี้ไม่น่ามาเลย โอเคงั้นผมกลับย้อนกลับดีกว่า สำรวจสำรวจอันนี้เขาเรียกว่าสำรวจ ทางนี้แม่งต่อตรงไปเลย ปักท็อต เผื่อตอนกลางคืนนะเผื่อตอนกลางคืนได้เดินมาแล้วมีมอนเกิดแล้วเราไปไม่ได้ก็ซวยไปนะครับก็ปักท็อตไว้ก่อน โอ้ไกลว่ะ ไกลไกลไกล ไกลอยู่ข้างล่าง เดี๋ยว ก็กะจะทำยาแล้วเดี๋ยวผมต่อทาง กลับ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  ทำอย่างนี้เป็นทางชี้บอกว่าทางกลับอยู่ทางนี้นะพวก นี่ชี้มาทางนี้ โอเคงั้นเปลี่ยนทางครับไปทางนู้นมั่ง โอ้วัว วัวอยู่ข้างล่าง โอเคเราลัดริมภูเขาขึ้นมาแล้ว ก็เปลี่ยนทิศมั่ง ว่ามันมีอะไรมั่ง น้องวัวสวัสดีเฮ้ยบล็อกกวดลอยได้ what the fuck เป็นบั๊กนะครับ ก็เราทุบบล็อกในบล็อกหนึ่งออกปุ๊บมันก็จะไหลลงมาเลยโหเนี่ย gravel ดง gravel ภูเขา gravel
ขอดอกไม้
เดี๋ยวเราต้องการเยอะๆเมื่อไหร่เราค่อยเอามาคั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคั้นนะครับ ใช้พวกในแหละคั้น กิน ขนมปังมากดีกว่าจะได้ไม่น่าเบื่อโอเค เสียงกินมันสบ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 บางทีกินเสร็จแล้วเสียงเพิ่งมาก็มีนะ เหมือนมันเลอะ วันนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย โอเคทำทางไว้กัน ทำชี้มาหน่อย ผมดูแกน x แกน y ไม่ค่อยเป็นนะครับลองถูๆถ่ายๆก็น่าจะได้มั้ง ตืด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  โอ้อยู่ไหนเอ่ย ไหนมีอะไรบ้างในแถวเนี้ย ผิดทำผิด กินไก่กันโอ้แป๊บๆหิวแล้ว ลืมปักท็อตเลยว่ะ ทางนี้เราปักท็อตด้วยตอนกลางคืนเราได้มองเห็น
บน
โอ้บัว ผมลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมพูดกดผิด แร่เยอะไม่เป็นไรเราค่อยมาเคลียร์นอกรอบนะครับ คราวนี้มาเดินสำรวจกัน สำรวจโลก
เอือก
ตรงนี้มันอันนี้เยอะนะเนี่ยอันนี้ที่โล่ง
กระโดดเตะหน้ามึง
ภูเขาโล่งเลยด้านหลัง อ๋อเฮ้ย ม้าวันนี้ดงม้านะม้าเยอะ
เลือกโดดล่ม
มีหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้าน NPC เลยหรือ ไม่กัน เฮ้ยหมู ฆ่า บัก เซิร์ฟแหลก ตายต่อหน้าต่อตาเจ้าไม่กลัวเลยหรือ อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ต้นไม้เพียบเลยน่าตัดซะเหลือเกิน ตัดมาโอ้ตรงนี้มันภูเขากาเวลเยอะจังวะเนี่ย โอ้โห เป็นดงให้กระต่าย เลี้ยงกระต่ายได้ครับแต่มันมีตัวเดียวก็ฆ่าซะเถอะ ถึงมันจะน่ารักเถอะ ยังไงเราก็ต้องฆ่ามันเพราะความจำเป็น เราก็ไม่จำเป็นต้องฆ่ามันนี่ก็ คุล็อก นั่นเอง ลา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  ก็เหมือนวิ่งเล่นไปในตัวนะครับไหนว่าอยู่ไหนนะ เฮ้ยตรงนั้นดอกต้นไม้เป็นโอ้โห ดงต้นไม้นั่นนะดอกไม้เต็มเลยไม่ใช่ดงต้นไม้ดงดอกไม้ ไม่มีอะไรเลยอะมันไม่มีทางที่ไหนที่มันน่าไปอะ แถวนี้ก็ดูไม่ค่อยเหมือนจะมีอะไร มีม้า แต่ที่ผมลงเรียนตอนนั้นได้ที่ผมลงไป spawn skeleton อะ ก็ได้อานม้าได้ชุดเกราะอะไรมาเยอะอยู่นะ ไปมาแล้วที่เราไปนรกกันอะโอ้ รอเดี๋ยวเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ต้องไปหาประตู Ender คือต้องใช้ Enderman ดวงตา Enderman ครับกับ อะไรสักอย่างอะไรผมจำไม่ได้ ก็โอ้โห มันนี่ยังไม่เยอะนะครับคือจริงๆมันเยอะนั่นแหละแต่ผมฆ่าออกแล้วไก่มันก็เยอะแต่ผมฆ่าออกเพราะอยู่ดีไปแล้วไม่รู้เซิร์ฟมันดับเพราะว่าไก่เยอะหรืออะไรอะไรนี่แหละเหมือนสัตว์ของเรามันเยอะเกินไปอะ แต่แบบมันแบบทุกตัวเดินค้างเดินกระตุกหมดเลยเหมือน part ไหนนะที่ผมอัดอะทุกตัวมันจะเดินช้าๆ มันเหมือนแบบเดิน slow อะ นี่อันนี้ม้าตัวที่เร็วที่สุดจะเป็นตัวนี้มั้ง ม้าตัวสีขาวนี่แม่งสียังสวยเลยแต่วิ่งอย่างเต่า เอ้ยก็จริงอะเพราะว่าผมตอนนั้นมันยังวิ่งเต่าอยู่นี้ก็ยังเต่าอยู่เหมือนเดิมอะ โหดูไก่เพียบเลย รอเดี๋ยวเราค่อยฆ่ามันนะครับ อีเดี๋ยวแม่กงแม่ไก่ลูกไก่ยืนออกันเต็มเลย นี่แต่ทางนั้นมีแต่ทางนั้นทางเดียวแล้วแหละที่น่าไป
ระยะออกแล้ว
ทางนี้ดีกว่า
ออกรอสวอต
โอ้ยแมปไม่โหลด
รอสวอต
นี่ทำทางมา
เราขอสว่างสว่าง
แบบไม่โหลดนะครับไป นี่ไก่ไก่ไก่อุ้ยโหลดสิทำไมจะไม่โหลดล่ะ ไก่น้อย เหมือนตรงนี้มันผมจะเคยมาลงแต่ผมไม่สนใจมาละถ้าตรงนี้ผมจำได้ผมมาขุดทรายแน่เลยนี่ไง แต่ก่อนมีทรายมันอยู่ริมๆเนี่ยผมก็เนี่ยผมเลาะออกหมด วันนี้ที่ไหนเอ่ยเนี่ยผมว่าตรงนี้เราต้องได้ไปไกลแน่เลยไปดีกว่าผมจะไปจุดมุ่งหมายคือตรงนี้ เห็นยังวะ โอเค นี่คือทางกลับนะครับ
เจ้าของมัน
นู่นเดี๋ยวผมจะบุกไปฝั่งนู้นจะมืดแล้วก็เหอะไปเลยตะลุยตะลุยตะลุย
เจ้าของมัน
คือถ้าเรากลับก็คือหันหลังกลับเท่านั้นเอง ง่ายๆไม่ยาก ก็แค่หันหลังกลับแม่งมืดแล้วว่ะ มืดเร็วจริงๆเลย Minecraft รู้สึกว่าโลก1วันใน Minecraft เท่ากับครึ่งชั่วโมงถึงป่ะ เราต้องมาถึงจุดสูงสุดของที่นี่นะครับ มาเช็คอิน ไม่ใช่ละ ผมต้องขึ้นมาแปะไว้นะครับนี่ ทำป้ายไว้บอกทาง ว่ากลับทางนั้นนะจ๊ะ
มันเสาหลุดอ่ะ
เพราะผมดูพิกัดไม่ค่อยเป็นนู้นอะไรอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมตรงไปทางนั้นอ่ะ วิ่งบนต้นไม้ไปเป็น assassin นักฆ่านักฆ่า นั่นไงซีรีบอมซอมบี้เกิดแล้ว แต่ผมว่าถ้าผมวางเยอะๆๆมันจะเกิดอะไรขึ้นมาวะเนี่ย โอ้โห มีแต่ป่าป่าป่าแล้วก็ป่า คิดถูกวะเนี่ย ผมว่ามาทางอื่นมันยังดูดีกว่ามาทางนี้อีกนะ นี่ต้องมาวิ่งฝ่าป่าทีละต้นเลยเนี่ยต้นไม้เนี่ย โอ้โห โอ้โห เนี่ยซีรีบอมซอมบี้ เราจะกลับมาอยู่บนต้นไม้ได้ยังไงอะถ้าเราโดดลงไปอะ ต้องอยู่บนต้นไม้ตลอดนะครับข้างล่างซอมบี้เยอะเอ้ยเฮ้ย นึกว่าตกลงไปขี้เกียจลงไปบวกกับซอมบี้พระเจ้า เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ถ้าสู้ก็สู้ได้แต่ขี้เกียจลงไปบวกนะครับเสียเวลา มันจะมุ่งตะลุยไปข้างหน้านะโอ้โหไม้โคตรเยอะหน้าตัดชีเป้งเลย ต้องมี part แหละที่เราจะมาตัดไม้อย่างเดียว เดี๋ยวรอก่อน แต่คือผมจะไล่ฝั่งนู้นก็เยอะนะฝั่งนี้ก็เยอะแบบ เอาให้โกนเลยครับต้นไม้อะ แต่พอทิ้งระยะห่างไว้ได้สักพักผมก็จะทำวางกันลืมนะครับ โอ้โห creeper เต็มไปหมดเลย ต้องไปบวกแล้วนานแน่เลยเนี่ยก็จะจบ เราเป็นลิงครับปีนต้นไม้ ลิงคนก็วิวัฒนาการมาจากลิงนะครับก็เฮ้ยบ่อน้ำ บ่อน้ำ ทำยังกับเจออะไรสักอย่างเลย บ่อน้ำบ่อน้ำอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไฟไหม้ มันไหม้ได้อย่างไร อยากรู้ก็ไปดูสิครับ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว เดี๋ยวเดิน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 อ๋อมันมีบ่อลาวาผมว่าให้เดา ไม่มีอะไรอะ อะไรวะนั่นดาว มันก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง ให้ผมขอไปดูนู้นแบบ ไปบุกกันพานี้ก็
อืมอืม
ทางนี้ต่อไม่ใช่ปุ๊บทางนี้นี้ปีนต้นไม้อย่างเดียวนะครับ เสียแล้วขอบอก โอ้โหแดง แดงเถือก มันจะโหลดถึงม้วนเนี่ย ไม่ใช่เดินมาเดินไปเดินมากลับไม่ถูกโอเคยังเห็นอยู่ แปะไว้ก่อนกันลืมเดี๋ยวมองไกลๆแม่งตรงนั้นไม่โหลดอีก ซูมไกลๆก็ไม่เห็นนะ ตั้งไว้ตันเลยไม่ใช่เหรอนั่นนะ
โอ้เล่นบนเราเสียเปรียบเลย
ตั้งไว้ แม็กแม็กแม็กหมดเลย
เออ
นั่นไงมีลาวา ลาวาจะพาเราไปเจอสิ่งที่โชคดีจริงหรือไม่ต้องไปดูกัน ก็แค่ลาวาธรรมดาเฮ้ยตรงนู้นอ่ะมีอะไรว่ามันเป็นทุ่งโล่งๆเหมือนน่าจะมี เดี๋ยวไม่ อุส อยู่ ทางกลับอยู่ทางนี้ อุส เฮ้อ สีแบบแถวนี้มันดูเหมือนแบบเหมือนดูเหมือนแบบมันน่า ทำมันน่าเป็นแบบบ้าน NPC หรืออะไรเนี่ยแหละ หรือว่ามันเป็นทุ่งโล่ง ทุ่งโล่งโง่ๆทุ่งหนึ่งใช่ไหมเจ้าโง่หรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้โห ก็มาไกลอยู่นะยังไม่ถึงกับไกลมาก
พี่คิวเลยนะ ไม่คิวนะ
กลับดีกว่า เนี่ยเรากลับทางเนี้ย
ไม่
กลับทางเนี้ย
ให้หัวแล้วนะ
อุ้ย มีอาหารมีอาหารมีอาหารกับ มีแค่มีอาหารแล้วก็ไปไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ตายอีเวลดองมาซะเยอะ ตายไม่ได้หรอกแค่นี้โอ้โห ปีนต้นไม้นี่ก็ช่วยเพิ่มทักษะนะครับในการควบคุมคลิปในการควบคุมของเรา ว่าเราควบคุมเก่งชำนาญยังก็ช่วยนะครับ ก็โดดเซียนๆอะ ฝึกไปเรื่อยๆครับโดดเดี๋ยวก็เก่ง นี่ผมก็ โดดไปโดดมาเดี๋ยวมันก็เป็นเองอะ dash dash จะตึงตึงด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 ึงตึงดึงดึงงั้นผมกลับทางนั้นดีกว่า มาเดินเล่นสำรวจโลก เอ้ยชิบหายแล้วบวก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 ต้องรีบขึ้นต้นไม้ แมงมุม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  ไม่ไม่ no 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 man no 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 จะเอาก็บอก โอ้ย ฮึสโอเคป่ะ งั้นที่เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เราจะมาทางนี้เราอินดี้ไม่ใช่อุร็อก เอ้ยไอ้เหี้ยอะไร creeper มาไอดอนแฮเวน ฝ่าดงซอมบี้จริงๆผมสู้ได้แต่มันเสียเวลา ไปถอยไปดิ อุ้ยตามแมงมุมเก็บไปทำผสมยาได้นะครับอุ้ยตัน ขี้เกียจมาแหวกอีกวายมันมาแล้ววายซอมบี้ skeleton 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 หม่ำแป๊บหม่ำแป๊บ แม่งมาแล้ววายหนีซอมบี้ วายซอมบี้มา วาย
กูจะโออะ
โอ้
เราจะโอ
ทางนี้ป่ะ เหมือนกันละมั้ง เหมือนกันแหละแต่แค่เราอ้อมมาเท่านั้นเอง ไม่หลงหรอกระดับนี้ละปรมาจารย์ละ ข้าคือ เฮ้ย มาทางที่ตัวเองไม่เคยมานะครับ เนี่ยอ้อมมาฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไปก็เจอบ้านแล้ว โอ้จริงไหมจริงไหมต้องลองดู ใช่ใช่ใช่ได้ม้าอันนี้ม้าอะไรเนี่ย ต้นอ้อยไม่ต้องเก็บแล้วครับเยอะ เต็มจะเต็ม2หีบแล้วต้นอ้อยอ่ะเครื่องปั๊มอ้อยก็ทำแบบให้เป็นพิธีครับแต่จริงๆว่าไงประตูนรกบ้านเรานั่นไง
เร็ว
เยอะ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  เยอะเกิน นี่ใครมาไม่นี่เฟนมาฝึกเล่นสกาย วางฝึกวางบล็อก อุ้ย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  ยิงอะไรเนี่ยโอ้ อุ้ยอะไรเนี่ย ลามาอุ้ย ลามานะครับก็โอเค เดี๋ยวผมขึ้นมาข้ามฝั่งก่อน ตะลุย part นี้วิ่งรัวๆตะลุยรอบเมือง เกลตัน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 เหรอซอมบี้ซอมบี้อ่ะซอมบี้อ่ะ บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวผมขึ้นมาบนต้นไม้ก่อน เผื่อจะเจออะไรดีๆบ้าง เฮ้ยมีอะไรดีๆให้ข้าบ้างไหม โอ้โหโอ้โห ถอยไปนะ ซอมบี้ เก็บเวลดาบจะพังอะ โอ้โหมีแต่ต้นไม้อีกแล้วอ่ะ อะไรช่างน่าเบื่อชิ้นนี้นะมีแต่ต้นไม้มองไปทางซ้ายต้นไม้ขวาต้นไม้ เหนือใต้ออกตกต้นไม้หมดดูอันนั้นทิศนู่น นี่อะไรเนี่ย อันนี้ตะวันออกตะวันตกอุ้ย โอ้ อันนั้นตะวันออกตะวันตก ออกตกเหนือใต้อันนั้นทิศใต้ทิศออก ตก เหนือไอออกตก ทิศเหนือเราไปมาแล้วมีแต่ภูเขาใต้มีแต่ต้นไม้ ออกมีแต่ต้นไม้อันนี้ก็มีแต่ต้นไม้ โอ้หนัก ไปงั้นเราจะมาทิศตะวันตกกัน จริงๆไม่ต้องทำสัญลักษณ์ก็ได้แหละมั้ง จริงไม่ต้องทำก็ได้แหละ แต่ผมกะกลัวลืมมันตอนกลางคืนโอ้มีแต่ต้นไม้อะ ตรงนั้นมันไม่มีต้นไม้เลย ถ้ามีแบบลงมอดแบบเป็นจุดอย่างนั้นเอาไว้ก็ดีนะ แบบเราเดินไปไหนก็ได้อะแบบเราเช็คเรามีจุด save ไว้กับบ้านแล้วเราก็แค่เดินตามจุดนั้นมาเงี้ยเป็น mod minimap แต่ไม่ลงดีกว่าเอาแบบตัวเกมมาล้วนๆเลย มันจะดูโกงมันจะดูไม่
สอง
pure นั่นเอง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โปรเจกต์นี้เล่นกัน ก็เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าจะทำอะไรต่อฟาร์ม แต่ฟาร์มเหล็กนี่ น่าจะได้ทำอะมั้ง แต่งบเยอะ ต้องใช้งบเยอะนะครับบล็อกอะไรอีกต้องมีชาวบ้านอีกเฮ้ยแต่ชาวบ้านใช้ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมจะไปหาวัตถุดิบพวกเอาไว้ปรุงยาเอาไว้ปรุงยา ทอง ผมจะเอาวัตถุดิบที่เอาไว้ปรุงยา มาทำแบบยามาทำจับซอมบี้อะซอมบี้ที่เป็นซอมบี้ villager นะครับ เราเอามาทำเราจะสามารถช่วยมันเป็นซอมบี้เหมือนเดิมได้ อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยมีแต่ต้นไม้เลย บิชแต่โหแต่ต้นไม้เยอะสวยอะดอกไม้เยอะต้นไม้อีกแล้ว อะไรนะโอ้โห ต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้พระเจ้าจอร์จ ยอดมากเลยพวก คือต้นไม้อ่ะ เยอะมาก โอ้โห แป๊บสำรวจโลกสำรวจโลก part นี้ ไม่เจออะไรเลยหรือ แบบบ้าน NPC อะไรเงี้ยให้มันตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยไม่ได้วะ พวกปราสาททรายปราสาทกลางทะเลทรายเงี้ยมันจะให้มันตื่นเต้นหน่อยเลยวะ part นี้ก็วิ่งเล่นกันอย่างเดียวเลยทั้ง part โอ้พระเจ้าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก โอ้ย เพิ่มความตื่นเต้นมา 20% โอ้โหฝั่งนู้น เฮ้ยพังกิน ข้างหน้าเราก็น่าสนใจครับเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาก่อน พังกิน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  โอ้โหแถวนี้มันสวรรค์ชัดๆดูดิ กระต่าย
กูยังไงก็แพ้วะ
ทางกินทางกินพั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 งกิน กลับไปทางนู้นโอ้โห กินอยู่หนใด พังกินอยู่ไหนนะเมื่อกี้ซูมมายังเจออยู่เลยอ๋อเจอแล้ว แล้วก็ต้องเฉียงมานิดนึงนะ อะไรวะนั่นน่ะ นี่เราต้องกลับทางนั้นนั่นเอง โอ้โห part นี้ ยาวๆครับยาวๆเฮ้ย กี่นาทีแล้วเนี่ยนานแล้วมั้งเนี่ยโอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งซ้ายนี่เดี๋ยวมาขุด pumpkin ก่อน ถ้าไปฝั่งซ้าย โอเค ที่ผมกล้าทำก็ฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะมั้งคือแบบตอนนี้ผมก็ ทำแบบเป็นอยู่นะที่ผมกั้นห้องข้างล่าง พอรอทุกอย่างมันโตหมดปุ๊บผมก็เอาน้ำราดไม่ต้องมันไล่ทุบทีละอันเอาน้ำราด จบ เอาน้ำราด มันก็แล้วก็ค่อยปลูกทีเดียวแล้วแม่งโคตรเยอะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากการปลูกเอาเมล็ดวางเนี่ยแต่มันมีอันนึงอ่ะที่ภาคนี้มั้ง NPC มันจะทำฟาร์ม
มาไล่
ให้เราได้ NPC อ่ะ แบบมันได้เก็บเกี่ยวของมันเองใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด แบบมันได้เก็บเกี่ยวอะไรของมันเองหมดเลยอ่ะแบบ มีข้าวใช่ไหมปกติที่หมู่บ้าน NPC มันจะมีแบบพวก อุ้ย หมู่บ้าน NPC มันจะมีแบบเป็นฟาร์มข้าวฟาร์มแครอทฟาร์มมันฝรั่งอย่างเงี้ย เฮ้ยผมก็ยังขาดมันฝรั่งดีว่ะ แล้วก็มันฝรั่งกับแตงโม แต่ต้นไม้แต่ต้นนั้นที่ได้หวาด ไม่ใช่ดิ Nether โหด ที่ได้มาจากนรกก็ อันนี้แล้วยังไม่ได้ปลูกนะแต่ก็ พร้อมปลูกอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปขุด ไอ้นั่นมา เขาก็ปลูกมันปลูกที่โลกนี้ได้นะ
อะไร
แบบวางปลูกบนพื้นดินเลย
งอ
แต่ก่อนผมเคยลองทำดูใส่เห็นเขาบอกว่าใส่กับถ้าเอาลาวามา มีลาวาด้วยอย่างเงี้ยมันจะโตเร็วขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเห็นหลายคนเขาก็ปลูกแบบปกติเลยนะ
ไปกันต่อ เดี๋ยว
โอเคก็เดี๋ยวผมมาขึ้นมาข้างบนเนี่ยแป๊บนึงกระดึบก่อนกระดึบก่อน ไป กลับบ้านทางนู้นจำได้ โอ้โหน่าเบื่อ ไม่มีอีหยังเลย ก็สำรวจโลกอีกแล้ว part นี้ part หน้าเดี๋ยวผมจะหาอะไรทำแล้ว วิ่งเล่นสัก part เสียเวลาไหมเนี่ย โอ้โห ไกลไกล
โอ้ไม่มีอะไรช่วยเลย
ไปอีกสักนิดไปอีกสักนิดนึงไปอีกสักนิดนึง
โอ้ล่าง
ไปอีกสักนิดนึง ไปอีกสักนิดนึง เดี๋ยวผมต้องเผื่อเวลากลับด้วยนะเนี่ย ขี้เกียจวิ่งกลับอีกเดี๋ยวคัดไปถึงไหน ตัดใจแค่นั้นนะคัดตรงนั้นนะ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ไปอีก
เร็ว
ไปให้ไกลที่สุดนะ part นี้สำรวจโลกบอกแล้ว
โอ้
ผมต้องวิ่งกลับอีกพระเจ้าอุ้ยอุ้ย ดีนะรองเท้าเรามี ช่วยเฮียมันให้ช่วยปะวะ ไม่รู้อะไม่คงทนเนี่ย มันคงทนหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิด เจ้าจอร์ด ยอดมากเลย โอ้โหไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นดงต้นเบิร์ดเจ้าต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ อยากตัดให้หมดเลยอยากแบบอยากถล่มภูเขาอะ ทำไงอะเอา creeper 100 ตัว
ปล่อยมอตเตอร์ลิง
หรือว่าจุดหรือว่าฆ่า creeper เยอะๆแล้วมา craft TNT โอ้ ไม่ไหวอะโอเคไปเจอ part หน้าแล้วกันครับเพราะว่า part นี้มาสำรวจโลกนะครับก็ ไปเจอกัน part หน้าว่า part หน้าจะไป ทำอะไรกันต่อก็ part นี้โอ้เดินสำรวจเลยทั้ง part โอเคก็ไม่มีอะไรมากเจอ part หน้าว่าผมไปทำอะไรต่อก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับก็ เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับงำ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  bye โย